สวัสดีครับผม Tle Fantasy นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม GTA V ในโหมดซอมบี้อีกเช่นเคยนะครับ โอเคนะครับจาก part ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ไปฟาร์มของมาแล้วนะครับแล้วก็ผมก็ได้ไปเล่นนอกรอบแล้วนะครับผมก็ได้ไปฟาร์มพวกปืนแล้วก็รถมาแล้วนะครับก็ได้ของเยอะเลยนะ <laughs> เยอะหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะนี่ ก็จะเป็น ทางด้านของที่ผมไปฟาร์มมานะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นรถที่ ไม่สามารถซื้อได้นะ ผมว่าน่าจะใช่ครับเพราะว่ามันไม่มีให้ซื้อในร้านนะครับ แล้วก็ผมก็ได้เอาปืนเนี่ยไป แต่งมาแล้วนะครับนี่อันนี้ก็คือปืนที่ผมเอาไปแต่งมานะครับ ปืนทุกปืนเนี่ยสามารถแต่งได้เลยครับนี่เห็นไหมโคตรเท่นะเป็นลายไทยหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แล้วก็ผมได้ปืน เขาเรียกว่าอะไรอะ ปืนเลเวลแบบสูงๆมาด้วยนะครับก็คือปืนนี้นะครับ นี่แล้วก็เป็นทางด้านปืนอันไหนวะ อันไหนวะนี่นะครับสองปืนนี้นะครับน่าจะอยู่ประมาณแรงที่ เท่าไหร่วะประมาณ70หรือเปล่าผมไม่รู้นะเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ นี่นะครับสามารถมาแต่งปืนตรงนี้ได้นะ นี่ คนไหนดีวะเนี่ยคนไหน คนนี้นะครับคนนี้จะเป็นคนที่แต่งปืนนะครับนี่เฮ้ยหรือเปล่าวะ <laughs> คนนี้คนฝั่งขวานะครับเป็นคนแต่งปืนเฮ้ย ไม่ใช่คนนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูกันนะไม่แน่ใจ อันนี้เป็นคนขายของครับ นี่นะครับปืนที่ผมได้ก็จะอยู่อันนี้นะครับ เลเวล70นะครับ แล้วก็อีกปืนนึงก็จะเป็นปืน ไหนวะ <laughs> ปืนไหนวะแป๊บนึง หาไม่เจอ น่าจะเป็นปืน <laughs> นี่ปืนนี้ติดกันเลยเลเวล70นะครับนี่โอเค ก็ผมก็ได้แต่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมเคยเอาไปยิงกับคนเนี่ยผมยิงไม่ชนะนะครับ โอเคผมลองเอาปืนนี้ไปยิงดูมันคนมันไม่ตายนะครับก็เจ็บๆแหละแต่ไม่ตายนะครับ คือถ้าไปยิงจริงๆอ่ะผมแนะนำให้ใช้ปืน2ปืนที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับแต่ผมจะยังไม่ใช้นะเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปที่เมืองอื่นนะครับแล้วก็ไปฟาร์มซอมบี้นะครับ ไปไหนดีวะ อันนี้แล้วกันโอเคไป อ้าว ผมล่วงแมปครับ อ้าวมาแล้ว เอ้ยผมไม่เอาที่นี่ดิ ผมต้องการที่อื่นครับ ผมอยากได้ที่อื่น ผมจะไปที่ตรงนี้แล้วกัน หวังว่าจะไม่ใช่ที่เดิมเอ้ามันที่เดิมนี่ว่า โอเคนะครับ ก็เอาเป็นที่นี่แล้วกันนะครับก็มันดูที่เป็นโล่งๆดีนะครับก็
โย
ใครวะเมื่อกี้ ใครมาโย่แถวนี้วะ โอเค ผมจะเอาเป็นที่นี่แล้วกันนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเอาเงินเก็บไว้ก่อนนะครับเงินก็มีเยอะเยอะเลยทีเดียวนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเอ้ยผมลืมเอารถมาครับแป๊บหนึ่ง เอารถคันไหนไปดี นี่เดี๋ยวเอารถอันนี้ไปแล้วกันครับเป็นรถแหลหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่มันไม่มีขายนะครับ คือผมไปฟาร์มผีมาได้นะ นี่โอเคไป แล้วก็ก่อนที่จะไปก็เตรียม ลูกกระสุนก่อน สักประมาณ5แม็กแล้วกันนะครับ นี่โอเคใส่ไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับ นี่นะครับคนก็เล่นเยอะมากเลยนะครับประมาณ300กว่าคนเลยนะเซิร์ฟหนึ่งนะแต่อีกเซิร์ฟหนึ่งก็มีคนประมาณ100กว่าเองนะครับน้อยมาก โอเค จาก part ที่แล้วเนี่ย คือ ผมได้ไปฟาร์มของใช่ไหม แล้วเดี๋ยว แล้วผมพอมาเล่นนอกรอบใช่ไหมผมโดนฝรั่งไล่ครับ นี่เสียงแต่โคตรเท่ โอเคเดี๋ยวผมจะมาฟาร์มตรงนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็น จุดฟาร์มที่ ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันมี เขาเรียกว่าอะไรอะ พ่วงแก๊สอะ ถังแก๊สแล้วก็ ที่ถังเอาไว้เติมน้ำมันเนี่ยคือมันสามารถระเบิดได้นะครับแล้วมันไม่ใช่ระเบิดแบบครั้งเดียวนะครับมันระเบิดแบบ4 5 6 ครั้งแบบติดต่อกันเลยนะครับแบบมันระเบิดออกมาเรื่อยๆอ่ะ คือผมไม่รู้ว่ามันจะกระตุกหรือเปล่านะครับ <laughs> แต่ผมเล่นมันไม่น่าจะกระตุกหรอกที่ผม เล่นมานะ <laughs> ผม ไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็รอดูนะครับผมจะลองปาระเบิดตรงรอบๆนี้เลยนะครับ แล้วก็ลองให้มันระเบิดนะครับแล้วจะได้แบบ ผีจะได้ตายหมดนะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการฟาร์มของแบบรวดเร็วนะครับ ถ้าใครคอมไม่แรงก็ อย่าทำให้ไอ ถังตัวนี้ระเบิดนะครับคือมันระเบิดทีมันระเบิดแบบนานมากเลยนะครับแบบระเบิดทีประมาณ10กว่ารอบเลยนะ ผมก็ไม่แนะนำให้มาทำกันนะครับคือ <laughs> มันจะค้างเอา <laughs> แต่ผมก็จะลองทำให้ดูก่อนครับโอเคเดี๋ยวผมเก็บรถก่อนเดี๋ยวตายไปหายากอีกไอ้รถคันนี้ มาระเบิด <sighs> โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผีมันเยอะๆเลยนะครับ จะได้แบบปาระเบิดแล้วก็ให้มันระเบิดทีเดียวตูมไปเลยนะครับ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันผีเยอะๆเลยโอเคไป
2,000 years later.
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมว่าน่าจะพร้อมแล้วแหละ ที่จะระเบิด <laughs> ปั๊มน้ำมันนี้ทิ้งนะครับ ที่จริงผมไม่ระเบิดก็ได้นะครับ จะยิงไอ้ถังแก๊สตรงนี้ก็ได้นะครับ หายไปไหนนั่นๆๆตรงถังแก๊สข้างหลังนะครับ คือมันก็สามารถระเบิดที่นี่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะลองใช้ระเบิดดูบ้างนะครับ คือผมก็ไม่ได้ลองใช้ระเบิดดูเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูก่อน เอ้า อย่าบอกนะใช้ไม่ได้อะ อะไรวะ เฮ้ย ระเบิดใช้ไม่ได้ครับ เอ้า งงนะครับเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะยิงถังน้ำ เอ้ย ยิงถังแก๊สข้างหลังไอ้ตัวนี้แล้วกันนะครับ นี่ แล้วก็ให้รีบกดเก็บของไปเลย อ้าว ทำไมมันระเบิดครั้งเดียววะ อ๋อ มันไม่โดนฝั่งนี้ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ถึงก็กระตุกเลยนะเมื่อกี้ ผมว่ามันไม่น่าจะโดนไอ้ตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าโดนไอ้ตัวนี้นะครับ คือระเบิดบุ้มเลยนะครับ โอ้โห ได้อะไรมามั่งวะเนี่ย <laughs> คุ้มไหมเนี่ย อันนี้คืออะไร คืออะไรไม่รู้ครับ ได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอเคมา เดี๋ยวผมจะ ฟาร์มซอมบี้โดยการใช้ปืนเลยนะครับ มา ทีละตัวเลย ปุ๊บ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  นี่ปืนอย่างแรงครับ นี่มา เฮ้ยเอ้ยมึงยังไม่ตายเหรอ มา ต้องวิ่งวนหนึ่งรอบนะครับ ไม่งั้นผีมันจะตบได้ นี่ ถ้าอยากจะให้ผมไปยิงคนเนี่ยก็รอไว้ part หน้าแล้วกันนะครับ คือ part นี้ <laughs> ผมยังไม่มีแบบพวกปืนอะไรที่มันพร้อมเลยนะครับ แล้วก็กระสุนก็ยังไม่พร้อมเลยครับ จริงๆผมจะซื้อกระสุนก็ได้นะครับ แต่มันน่าจะใช้เยอะน่าดูเลยนะครับ คือผมก็ยังมีน้อยมากเลยนะครับ กระสุนเนี่ย เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ให้เยอะกว่านี้ แล้วก็ ไปซื้อกระสุนนะครับ แล้วก็ไปยิงกับคนเลยนะครับ คือผมก็ไปยิงมาแล้วแหละ ผมโดนไล่ครับ <laughs> ไม่ได้โดน ยังไงอะยิงตายนะครับ ผมโดนพวกฝรั่งแบบเป็นแก๊งเลยนะครับ แบบขี่รถมาแล้วไล่ผม แต่ผมเนี่ยเป็นสายจุกนะครับ ไม่สามารถไล่ผมได้หรอก <laughs> เขาก็ไล่ผมเนี่ยแล้วผมก็ไปจุกตามเมืองอะไรประมาณนี้นะครับเขาไม่สามารถยิงผมได้นะ โอเค เราได้อะไรมามั้งวันนี้ เฮ้ยเราได้รถของ ในเรื่องอันนั้นครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ ในรถ เอ้ย <laughs> ในเรื่อง Red Dead ครับน่าจะใช่นะ ใช่รถของพระเอกนะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูแล้วกันนะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห อันนั้นรถบรรทุกครับโคตรเท่ นี่อันนี้น่าจะเลเวลสุดท้ายเลยนะครับถึงจะได้นะครับโอ้โห อย่างเท่ เฮ้ยผมว่าพี่คนนี้น่าจะ เล่นมานานแล้วแน่เลย คือเขามีรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูโอ้โหกระตุกมากเลยนะครับคือคนก็เล่นเยอะนะครับแล้วเอฟเฟกต์มัน เยอะเกินไปนะครับ <laughs> คอมผมก็รับไม่ค่อยจะไหวนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเก็บรถก่อนเลยแล้วกัน นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอ้าวคนหายไปไหนวะเนี่ยมาละ อยู่ดีๆก็หายตัวไปได้นะ เดี๋ยวผมก็ขอขายรถก่อนนะครับนี่ขายคันนี้ไปเลย เดี๋ยวผมจะขายคันที่ผมไม่ต้องการนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมไม่รู้ครับ คันนี้ผมไม่ต้องการครับ แล้วก็คันนี้ขายไปเดี๋ยวผมจะดูไอ้คันแรกก่อนมันคือคันไหนวะ อันนี้คืออะไรผมไม่รู้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่รถคันนี้เลยนะครับนี่ก็จะอยู่ประมาณเลเวล95เลยนะครับโอ้โห ถ้าใครได้รถพวกนี้นี่ผมบอกเลยดีมากนะครับ ผมมีคันนี้แล้วนะ แล้วก็ไอ้คันที่มันเป็นรถตัวตลกเนี่ยคือมันไม่น่าจะมีขายนะครับ ผมนั่งไล่ดูแล้วแหละมันไม่มีขายนะครับ น่าจะเป็นรถแบบเอาไว้ฟาร์มผีได้อย่างเดียวนะผมว่า เนี่ยมันไม่มีนะครับ ไอ้รถคันนี้ โอเคสำหรับ part นี้ผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็นอกจากมาฟาร์มผีให้ทุกคนดูอีกเช่นเคยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเอาไว้ part หน้าแล้วกันนะครับคือ part เนี้ยผมต้องหาของให้ดูก่อนนะครับ คือจริงๆมันหาของยากมากเลยนะครับกว่าจะได้ปืน rare ๆสักปืนนึงเนี่ยหรือว่าของพวกรถพวกอะไรเนี่ยกว่าจะได้แต่ละอย่างนะครับคือมันยากมากเลยนะครับ ดูดิคือ เนี่ยมันไม่ได้ปืนอะไรที่มันแบบดีๆเลยนะครับคือผมก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับคือผมก็พยายามจะฟาร์มให้มันบ่อยที่สุดนะครับคือผมก็นั่งเล่นมาทั้งวันเลยแหละเสาร์อาทิตย์ผมก็เล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาไว้เจอกัน part หน้าดีกว่านะครับคือ part นี้ผมก็ขอไปฟาร์มนอกรอบอีกเช่นเคยนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอ้โหเครื่องบินตกมา <laughs> เครื่องบินนั้นก็เลเวล95เหมือนกันนะ <laughs> นอกเรื่องแล้ว <laughs> โอเคสำหรับ part นี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกัน part หน้านะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย